มันสิเบิดแปด
หมู
ให้ลูกว่ากินนมก่อน
เบ้ยทานไปให้บอยเบิ่งติ
เขาสิเฮ็ด YouTube
ติ
เดี๋ยวมากินนมกินยากันแล้ว
เขาสิเฮ็ด YouTube ติมื้อนี้หมกเขียดอีนาว่าสิติ เปิดต่อไปล่ะเว้าซื่อๆเด้อล่ะ
ถ้าเฮ็ดบ้านนั่นบ่ออกจังนี่หายอย่างเดียวได้นี่
อันแต่เสียง อันบักกันมาขายอันนั้นมื้อเช้าถามหาไทยอยู่ไหนอะไทย
อันทอดนั้นมันก็สิแซ่บคักแซ่บแน่นอนให้ลูกใส่มือเจ้าของซะขวนยังไปคุบเอาอยู่
มันก็แซ่บอยู่ขวนอยู่วะบ่
ขาดอีหยังน่ะ
อันเนี้ยสิได้เห็นเช้าอันนี้ใส่หม้อไว้แม่มันสิบ่สุกไง
ต้มอันไหน
ขาดเล็บหัวมึงเอ้ย
โอ้ย
กูยังด่าคนเป็น
ระดับปิด
แห้งแหบ
อันดังอันใดเนี่ยดังฟื้นดังหยังเนี่ย
หยังกิน
พากันเฮ็ดกินดูกินได้ทานเพิ่น
ยาย มือขวยาย
หมกว่ามีทานมีอยู่หน่อยหนึ่ง
หมกหมู
ทานมีอยู่บ่หลายคือเป็นสาบนึงอยู่ดอก
ให้บอกอือวันของป้าอยู่กันเด้อมันเกิดบ่
มันสิบ่เกิด
ตะวันไปความกำลังเกิดหลาย
ครับเลี้ยงพี่น้องอยู่สามถุงสองหน่วย
แม่
อัน
มันเห็นยามันถอนหายใจเลยแม่
ผู้ใดโอ้
กินผ่านเล็กก่อนไปไม่ต้องถอนหายใจเลย
ว่ามีเฮ็ดให้เลี้ยงให้ด้วยเนาะอันนั้นก็เป็นอย่าง
กินละเกีย
เนาะ
มันสิมีปัญญาอันป้อนลูกได้หยังยาภาษายาซื่อๆ
ดี
เขาคางแก้มเขาที่คาง
ไปไปหยัง
ไปได้รองเท้าก็บ่ใส่ให้หลานเนาะสัว
แซ่บ
เนี่ย
แซ่บ
ลูกว่า
เนี่ยแซ่บว่าอร่อยบ่อร่อยไหมอร่อยบ่
คิดจังซี่ว่ามื้ออื่นสิไปตลาดกับหนูไหมว่าสิไปเอาปลาคอใหญ่ว่า
เหรอสิไปเจ้าล่ะ
มาหมกว่า
คือว่าหมกหมูกินแน่
แน่สิแกงมื้ออื่นใส่หมูอยู่อ่ะ
ไม่อยากแกงหมู
หมกหมูเฮ็ดจังได
กินกันบ่
แต่ว่ากินหมูอื้อหรอก
เขียดกันนะเด้
เอามาสะมาปักปลาม้วยเจ้าปักตึกๆเขาเดี๋ยวไป
เอาปตทสองคนเสียงนี่ก็เสียงเอานี่ได้เสียง
ใส่เราจังได๋ได้มาใส่มันเป็น
เป็นล้าน
ก้าวออกก้าวมาก้าวมา ก้าวมา
เออตื่นตื่น ก็มันยืดทางสิยางยิ้มมันบ่เนาะ
แต่จำนี่แต่ใดมันนั่นล่ะ
บ่ตะกี้มันก็เป็นตุ๊กปุ๊กอยู่นี่ล่ะ
ไป อย่าบอกเป็นหลายแล้วบ่บอกเป็นกับพ่อแห้งเหรอ
นี่นะ เหยียบนางไปเร็วไปซื้อนมไปเร็ว
ใส่บ้านยุบขนมอยุใส่ละขนมอยุใส่
สงสัยอยู่ว่ามันผู้ใด
ไม่ยิ้มแม่แต่ยิ้ม
เพิ่นก็สิจับคือมือกว่านี้เพิ่นก็สิจับเอาจับเอาสิเนาะ
ไปแล้วแม่เขาไปซื้อขนมปะ
เอาคายเขียดคายยังจักบาทก็ได้ไรเนี่ย จะว่า
เชียงเสียง
มานี่ก็นั่งนี้กัน
ก็ล่ะ ไปนั่งบุญตีสิไปส่งเตี๋ย
จังว่าแม่เขาก็มาแล้วไป
มาเจ้าเลยเอาใส่
ยืนทานี่แม่เอาเงินก่อนแป๊บ
หมอน้ำเจ้าดีไหม
เต้ เต้
เอาเก่งขึ้นสูงปวดก่อน
ก็เพิดมันตรงบ่น่ะมันก็เบี้ยวตูดหลุดอยู่
ก็ได้กู
เอ้ยตาออดอยู่ไสนอตาออดอยู่ไสนอ
เขาตกเด้อ
ตกตรงอะไรบ่ได้เอาขึ้นยัง
อะไรอ่ะ
เกียรติซับพันบ่
ครับ
ซับดัว
ว่าจะ
โอ้ยนี่ก็เดือย
นะ นะ เกิดปะมีกับยางกินเป้าเนี่ยแหละไป
เจ็บตีนแหม มาสิซับ
<laughs>
อือก่อน
อุ้มมันแน่ไหมมันเจ็บตีน
เนาะสูหลานเจ็บตีนบางอย่าง
มันแลนเอาเปียง
อุ้ยเจ็บปะเจ็บตีนไหมบ๊ายบายบ๊ายบาย
มันนั่นเดี๋ยวหาผู้ซ้ายคนเดียว
พี่เต้พี่เต้เขาไปซื้อขนมแล้ว เบ้ยบัดจังสี่คือเว้าง่ายแท้
อืม
ฮะ
ผลน้ำแรงหมุนน้ำกิน
ย้ำสิกินเขาว
แม่
กินเขาแล้ว
แม่ เอ้ยเตแม่มึงเตมาแม่
เต้แม่ละ
อย่างนี้เดียวสิ มันเรียกเขียงนี้ดำเนี่ยมั้งเนี่ยปะท้อง นั่นน่ะเขียงนี้ดำอ่ะ ไม่ปากโอ่ง
อืม
หมูคือสิหยาบแต่เจ๊
แม่คือถึงไม่ว่าก็หมูนี่ดีนะของเก๋นะเก๋เป็นหมูโคราชเด้
โอ้ยหมูโคราชใช่เนาะแต่ไปเอามือนั่นกับหมูนาเกียน่ะก็ยังห้อยไว้
บอกหมูโคราชแล้วเอานะแต่โคราชแล้วก็สัญญา
ว่าแม่นหมูอันนั้น หมูอันหยาบหมูหนึ่งหมูมันถือ
เด้
อืม
โอ้ย
มา
ล่างบ่
เอาทีเราก็ล่างเลยกวาดออกเอา
ถึงนี่นะ ถึงหอยนะ ไป
อุ้ย
ลิ้นลิงออกเบิดลิ้น แล้วล่ะตัวล่างบ่ติ
ถ้าอยากกินดินกันเขียดแต่ว่าได้กิน
ถ้ายิ้มมาจะกินลิ้นเจียดอยู่
บ่ต้องไปว่า
โอ้แล้วเก๋ว่าอ้อมลิ้นงัวอ้อมลิ้นหมูพะนะ แนวกินเรียกเอาย้ายสำหรับบอกไม่ยินวัน เอาต้มจืดจ้ะ มียุ่นบ่อยู่ว่ะ
เอาไปดำนาจังได๋ ไป
ไปดกกาแวใส่แล้ว พวกไอ้หนึ่งมาฮอดจนถีบแล้ว
น้ำมาบ่มาอาบ
ยุ่นสองยุ่นว่า
เขียงยังไง
เอาไปเขียงนั่นละ
ล่างมาเดี๋ยวนี้ล่ะ เขียงใส่
โอ้ย แกงบึก อื้อเลี้ยงพี่น้องวะ เอาสะท้องสับแหลกดีกว่าไป แป๊บเข้าไป
กบมกสิ
โอ้ เราไม่ได้เป็นลูก
อุ่นเขาเด้อครับ
ไปยังไง ไปยังไง ฮะ
มาแม่ มา สองสับ ยับเข้าไป สับ สับ
อยู่เฮียนก็รอดวะ
เนี่ยมันเป็นทางนี้บ้านที่ซี
ก็มีละ
เอามันเอายากเด้อ รถแม่ รถมอไซค์แม่ คุณน่ะจะคอยตารางเราคุณน่ะ
มันชัดแต่เราไม่กินหมู
แม่กินแต่บักอื้อเลย
ไปมากออกหวาน
ดีเขาแกงแซ่บ
ไปสิแกงบักอื้อ
กบแซ่บ
ไปสิหุงข้าวเจ้าก็ใส่อุ่นเอา
ไลฟ์สดความดีน่ะ
อิหยัง
เนี่ย
โอ้ เขาตั้งกล้องไว้ดัว เว้าได้แม่ล่ะ ปุ๊บปั๊บ เอาหีออกมาได้เด้
อุ้ย ไม่เฮ็ดจังไห้แท้ บ่ได้เบิ่งเนาะ
เขาบ่ทันได้นั่น
ฮะ
มันเปิดไว้แล้วเด้ล่ะ เว้ากันไปมันวางเสีย
โอ้ย
ตอนนี้เฮ็ดหมูอยู่ว่าซั่น ว่าแม่น แล้วก็สับเขียด
ว่าแม่นข่อยนั่นล่ะติ หยังไม่จังไห้
นั่งดีๆ อย่าเอาหีออกไปบ่
หมกหี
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 ตอนนี้หมกหยัง หมกหี บ่ฮู้ว่าเขาอันนี้เนาะ
บ่เด้ ใช่ล่ะ มาเบิ่งแม่ใหม่
ไป
พาหลาน ไหนเขาบอก ว่าเขาตั้งให้เจ้าของ จักว่าจังได๋
เดี๋ยวแล้วว่ามันถ่ายรูปซื่อๆ เนาะ บ่รู้แล้ว
ถ่ายรูปจังได๋
นั่งแบบใดวุ้นแล้วเบิ่งหันมาตอนนั้น
ไม่
มันบ่ออกดอก
นั่งเฮ็ดแบบใด เฮ็ดเบิ่ง
ฮะ
นั่งเฮ็ดแบบใด
เอาจัก
เฮ็ดท่าใดแน่ เฮ็ดไม่เหรอ
จะบ่รู้มันเก่งไหม เขาว่า เขาว่าย่านหนีออก
สมวยมาเพิ่นเลยตื่นอยู่เนี่ย สับเขียดนี้ออกซะดอก มันบ่ออกดอก
เพิ่นเขาสิอยากหัวอีกล่ะ
เอาก็ยังว่าอ้วน อัน อีกล่องทั่วไปเห็นดากบางมวยว่าเดี๋ยวแล้วว่าบ่ฮู้ว่ามีกล้องเนาะ แล้วก็ไปเปิดดากแมวเห็นว่า ไปอัน
กล้องวิดีโอ
เออ อ้วนนี่เบิ่งดากกูบัดก็ขึ้นไปเห็นแตะกล้องบัด
เอาไปตุ่มเยี่ยวอยู่พุ่นวะ
หือ
แม่มเยี่ยว
ตุ่มไก่ดัว เปิดเลยดัวเนาะ คนเปียกเนาะ
คือสินไว้อยู่
บ้าน นี่ก็เห็นมันบ่เห็นง่ายๆดอก
หมูมาหน่อยบ่ หมูหน่อยบ่
หืม
หมูหน่อยบ่
บ่หน่อยเด้พุ่นน่ะมันก็มีจังได มันสิหลายก็บ่อื้อพุ่น <laughs> หมูเก็ดฉีกรวมกัน
แล้วหมกต้องใหม่ก็ยังหลายอยู่ได้หรอ
เฮ้ยถือสุหมกเอาโลกหมกอะไรบ่ได้ตอน
โอ้แซ่บตัวหมกหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
ยังอยู่คือเก่า
อายะบ้านนี้แหม ก็ให้นบัตรสอง ใส่บาตร ไปกินแล้วก็กินผู้เดียวป้าก็กินเนาะ เขียดน่ะ
โอ้ยหัวเขียวนี่นะเต้นลงเตียง
ปลาก็เป็นยางหมด มันก็ตายแล้วเด้อเหรอ
เอาหมูใส่ๆอันนั้น ปั้นออกใส่หม้อได้บ่
มันก็จงหมูมาให้
ไม่ใส่ถุงก่อนก็ได้ ป้าใส่ถุงก็ได้ดอก
แม่ แม่ว่างี้แม่ บางคนดูดนม
บู อืม
เออสามอัน
ทั้งดูดทั้งยางกินตัวนั้น นี่ล่ะ
มายังไปเร็วนะเร็ว
แม่นเหี่ยวข่อยบ่อยากให้ออกกำลังงานน่ะ
ยังเร็ว ค่อยๆยางค่อยๆยางไม่ต้องแรงไม่ถือลง
ไม่กล้องเปิดบ่
เป็ด
โอ้ย
โอ้ยมันไปเห็นดอกหีน่ะคนตัวเสื้อ
ไม่เป็นเปิดสิใส่กล้องแล้วที
ฮะ
ไปเบิ่งเด้อ
โอ้โหดอกมาหีไผเห็นแต่หน้าบ่เห็นนะ
เจ้าเราไปติดตามข่อยในช่องนะ
นาง
เว้ยคนอื่นเห็นอะไรอยาก
นางโอ้
เจ้า
อาย
ยเบิ่ง
สิเห็นเจ้าคนผู้งามลง
คนหัว
กินแน่ขอหน่อยขอหน่อยแล้วค่ะ
ช่องนั่นล่ะ
เจ้าก็ไปเบิ่งเจ้าพุ่นเหรอ
จะมาเอาลงเด้อ
ลูกว่าขอหน่อย
โอ้หีไผดอก
บ่ไม่ได้เข้าร่วมน้ำโมได้
มันเขารวบจังได
ข่อยลง YouTube ได้หละยาย
หีก็หีแม่ยัง
โอ้ย
หาคนติดตามเนาะ
หอดดอกว่าหั่น
มาเร
เอาคือนั่นแหล้ว
็ ว
มา
อย่าไปเลี้ยงควายเป็นกังจาจังใจอีนั่นนะ
นี่ มาเร็ว
มาบ้าน
โอ้ยกิน
มา
กลาง
เออ
นมเปรี้ยว
เอาขนมน่ะ
บ่เห็นหันงามหลาย
อุ้ยมาคือดูดเป็นแถนะเบิ้ง
เอามาถูกกองอันนี้ให้
มันดูดเป็นแต่นั่นแล้ว เขาหันให้กินกล้องดิ
ฮะ
เขาหันให้มันดูดกล้อง
เอาย้ำมากองดิ
เออ อันนั้นปุ๊กยัง
พี่เต้มาเอาขนมพี่เต้
ปลาเกียดนี่นะว่าสิ
เต้กับเชฟมาเอาขนมเร็ว
งามแต่เนาะ
พี่เต้เด้
โอ้ว่า
แซ่บ
โอ้ยพี่จับ
มัน
บ่น่ะ
เลย
แซ่บบ่น่ะ
เจ็บปะเจ็บปะจ้าอู้
ไอ้ก็บ่สุกเลย
เอิ้นเต้มาเอา
มาเจ็บ
จักหน่อย
นั่นนะ
นมมา
อืม
เอาเจ็บพี่เต้ให้พี่เต้ก่อนพี่เต้สวัสดีครับ โอ้ยกินนมเปรี้ยวเบิดเลย
หมกเขียดบ่ยาย
บ่เขียดหลายอยู่ดอกมัน
พี่เต้ฮะเบิดแล้ว
หมกเขียดอีนะ
อันนี้สิเศร้านี่ติ
เบิ้ง
แล้วใส่หม้อนั่นก็ได้
นี่ก็ไม่ผิด
เพราะว่าตั้งเนี่ย
เอาไปสู้ยายกินไป
สวัสดีค่ะก่อน
เช้านี่ล่ะ
อันมกนี่ที่หอดกระดอก
เพราะว่าเขียนน่ะ ซับลงเนี่ย
เอาซับแล้วมุนโลด
มุนหัว
เออมุนก็เอาหั่นละนั่นก็เอา
เขียดไม่ใช่
โอ้โอ้โอ้ดีใจ
ไม่จังได
เขียดอัน
เอาตะพีมาแน่
เอาต้องมาเป็นตัว
ไปแม่มาให้
ข่อยสิเศร้ามันนี่ก่อน
มันใส่แพมเพิร์สให้กันได้มาแขนเถอะเด้อนี่คือบัดที่ด่าที่ก้นดีๆเนี่ย
ไปแม่เอามาให้ ยำก็จังซี่ดอก
มันใหญ่
กับพี่แล้วบัดนี้มันก็
ยามเฮายางมันก็ต้อมเข้าหัว
มันหิวข้าวเตี๋ย
เออ
ยาย
เตี๋ย
มันสิตีงามงาที่กระดาษก็สิอยู่เด้เนี่ย
โอ้เอาเบิ่งเอาให้ยายเฒ่ากินแน่
เอากล้องหันติดไปได้อ่ะ
เอาแป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้นี่ล่ะตอนข่อยนั่งลงข่อยต้องฉีดบ่ซั่น
เห็นหีเฒ่าสองบ่
คันใส่กางเกงในก็เป็นหยังโอ้เขาทากางเกงใน
เอาไปแล้วข่อยบ่ใส่เด้
ใส่ผักก้อนแม่นบ่
แม่น
เสื้อข่อยบ่ใส่เด้
อย่างกางเกงในมาใส่หั่นล่ะ
นั่นเดียว
เอาปลาแดกนั่น